โต ปากเล็กๆคางเล็กๆดังปึง
คือสิบ่ซ้ำ
น้ำปืนปืนทำไม
ๆเออทำไมดังปึงจังเลยอ่ะ
น้ำปืนปืน
ไหนนะ
หายไปแล้ว
นางดังปึงจังเลย
อย่าเพ่อย่าเพ่
ทำอะไรลูก
อย่าเพ่ใส่อันนี้ก่อนนะ
เอาใส่ตัวนี้ให้พ่อไง
โอเคค่ะ
นวดนวดสิ
เออ
ร้องไห้นะ
ไม่ร้อง
ไม่ร้องไห
ของเล่นน่ะของจับโทรศัพท์ใครคะ
้
ของเล่นเหรอ
ไม่ใช่ของเล่นมันเป็นที่ท้องไข่ท้องพ่อ
หรอ
อืม
มัน
มันที่
เป็นที่ท้องพ่อใส่ ท้องพ่อเนี่ย
อ๋อ
ใส่ท้องพ่อเหรอ
มันเป็นเครื่องเจาะท้องเหรอ
เครื่องตอกท้องลูกค้า
มัน เป็นคุณหมอเหรอคะ
เครื่องต่อของลูกค้า
เครื่องตอกท้องลูกค้า
แล้วหนูเป็นลูกค้า
หนูเป็นหมอนวดเหรอ
หรือแม่ค้า
เป็นหมอนวด
ฮะ
อ่านวดสิ
เอา นวดสิ
อ่านวดสิอืด อืด
เจ็บแขน
พ่อนวดบีบแขนให้พ่อหน่อย
โอ้ยเขาหอดปากเย็นไรยาดีไหม โอ้ยดีแท้
ไปร้องไห้นะ
ไม่ร้องหนูนั่นแหละร้องไห้
มีพ่อร้องไห้เลย
เออพี่พลอยร้องไห้ตลอดเลยเนาะ พลอยทำไมชอบร้องไห้
ใคร
พี่พลอย
พลอยไม่เก่งเนาะ พลอยไม่เก่งเหมือนเพชรเนาะเพชรไม่ร้องไห้เลย
วันนี้แสดงที่ไหนแสดงที่วัด ศรีสะแรดครับอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัด
ร้องไห้นะ
บุรีรัมย์
ไป
เอาพี่พลอยเข้าห้องเอาไปกับตาเล่ไปขึ้นเวที
ใจเกินร้อยครับผมไม่มีแอนนะครับ
โอ้ยเย็นเย็นเย็นหาวละ
เป็นวงใจเกินร้อยครับผม
หาวละหาวละหาวละ
เอ้าไปไหน
ไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ น้องพลอย
ต้องกันกันเถอะลูก
<laughs> ใครเนี่ยเหรอแม่
เห็นไหม
จริง
มันหายติดไป
ให้คุณยายนวดให้ครับเมื่อคืนนี้ผมกระโดดลงเวทีแล้วทีนี้ขามันพลิก
เพิ่นก็สิว่า
ขาเพ่ง
เพิ่นก็สิว่าเล่นละครนี่เนาะบ่ได้แทบพลิกอีหลีเนาะ
พี่กิลีนแล้ว ทำอะไรอ่ะฮะ อุ๊ยได้ของขวัญด้วย ได้ของขวัญด้วย
สกูตเตอร์
เรียกดูเตอร์อยู่เนี่ย เรียกดูเตอร์อยู่เนี่ย
คุณยายนวดให้ครับ
สกูตเตอร์
คนสวยอาบน้ำหรือยัง ยังเลยเดี๋ยวอาบน้ำก็ต้องนอนแล้วครับเนี่ย
ใส่ยาไว้ เดี๋ยวก็หาย นอนตื่นก็หาย
มาแต่นวดให้เดี๋ยวก็หายครับนวดยา ยาเย็นเย็น
ยาหมอพรม ยาหมอพรมหมอพรม
ดูแลสุขภาพขอบคุณครับ สุขภาพมันก็ตามอัตภาพครับก็พยายามดูแลกิน แบรนด์กินอะไรบำรุงอยู่ตลอดแล้วก็ออกกำลังกายบ้างนะครับแต่ว่างานมันมีทุกวันไงครับแล้วผมต้องเล่น ถึงเช้าได้ไปก้องห้วยไร่ไหมครับไปพรุ่งนี้ครับผม
จันคะหนูที่
ขา อ๋อหนูขี้เหรอลูก พอดีเลยพ่อเสร็จพอดีละขี้แล้ว อือหือ ไปลูกป่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคโอเคขี้เลยลูกเออเออขี้
โอ้
โอ้ขี้ก็ขี้สิลูกป่ะ เข้าห้องน้ำไหม
เอาค่าคายให้ก่อนเนาะ
เข้าห้องน้ำ
เนี่ย
ข้าใครลูกจ้าป่ะ
จะ
ท้องเสียท้องหนู
หนูท้องที่
หนูท้องเสียเหรอ กินอะไรถึงท้องเสียลูก
หนูไปหนูที่หนูกิน
อืม
กินที่ผม
หนูกินส้มน้ำส้ม หนูก็เลยท้องเสีย
ไอ้ยังบ่นอนครับมันอันหันกันแต่นวดให้ เดี๋ยวสิขึ้นไปนอนละครับ
ครับ
ขึ้นบ้านละครับมาถึงที่ เมื่อคืนนี่เรียนอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ
โอ้ เดี๋ยวคนว่าเมืองไหมคุณ
ใส่
คอยมาดูนี่
ไหนไหน คุณอาจเพิ่นรีดเฮ็ดสิเฮ็ดชุดอันนั่นให้ มื้อแลง เพิ่นก็เลยรีดผ้าใส่ล่ะ
ดี
โอ้คือสวยแท้วะ มันก็ได้อันเดียวติ
แม่น
เออ อันนี้คือใส่สำเร็จเลยบ่นาย
แม่นบัดนี้ก็สิเอาเน่า เอาได้เน่ามันเป็นเพราะว่าเฮาได้ถอด
ผ้าแพรว่าเป็นหลายหลายพี่น้องของคุณอาจ เฮ็ดสีครีมไว้ท่าอ้ายเปลี่ยนนำแหน่ ช่วงนี้เราก็ต้องตามเทรนด์มีแพรว่าเนาะ บ้านเมืองเขาใส่จั่งใดเราก็ไปจั่งซั้นล่ะเขาเมืองตาลิ่วลิ่วตาทับ อ้ายไปนอนพ่อไปนอนก่อนนะ เมื่อคืนไปกดออเดอร์ให้ น้องคณิง20ออเดอร์ขอบคุณ คุณหนุ่มนครพนมนะครับ support คณิง เมื่อวานนี้อยู่ท่าม่วงครับพี่น้องก็หลายหลายไปล้ำหลายเทื่อแล้วครับ ก็หลายทุกเทื่อแล้วก็อยู่สอดแจ้งเต็มสนามคือเก่าใจเกินร้อย รับรองว่าบ่ผิดหวังในช่วงล่ำเลืองได้ยิ้มได้หัวได้ตลกนะฮะได้เข้าใจเรื่อง แน่นอน หายากเด้พี่น้องหมอลำสมัยนี้ที่ลำให้คน เข้าใจเรื่องแสดง ได้ติดตาม บทละครส่วนมากเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เน้นเต้ยเน้นหยัง แต่ว่าของเฮาก็เต้ยคือกันครับ แต่ว่าเรื่องเฮาก็เน้นคือกัน โอเค วันนี้คุณแนนกลับมาครับ เพิ่นว่าแล้วว่าเพิ่นสิมาอัดเพลง อาบน้ำนอนกัน